สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาให้ chatGPT นะครับมาช่วยบอกโค้ดนะครับให้เราในการสร้างเว็บแอปบันทึกข้อมูลลง Google Sheet นะครับว่ามันจะต้องทำอย่างไรจะทำได้หรือไม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามารอในเว็บนี้นะครับก็คือ chatGPT นะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะไปทำการสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ ไปที่ Google Drive ครับ แล้วก็ไปสร้าง Google Sheet ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นนะครับจะตั้งชื่อชีตนะครับเป็น chatGPT โอเคนะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูนะครับ ส่วนขยายแล้วก็ App Script ครับ แล้วก็ตั้งชื่อโครงการนะครับใน App Script ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า chatGPT ครับ ดูซินะครับจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ลบฟังก์ชันออกไปนะครับ สเต็ปแรกเลยนะครับ เราจะเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะเข้าเว็บไซต์นะครับ ตัวช่วยเราก็ได้นะครับ ลองพิมพ์คำว่านะครับ html นะฮะ html service นะครับ html service นะครับ แล้วก็ best practice ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่เว็บ Google Best Practice ตัวนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เราจะเห็นฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรา Copy ฟังก์ชัน code GS ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ วางลงไปแบบนี้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้เขาได้นะครับยกตัวอย่างเพจที่จะไปเปิดชื่อว่าเพจตรงนี้นะครับ เราก็ Copy ชื่อนี้แหละนะครับ กดบวกขึ้นมานะครับ ไปที่ HTML นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเดียวกันนะสองอันนี้ตั้งชื่อเดียวกัน กดปุ่ม Enter นะครับ เราก็จะได้นะครับ พื้นฐานโครงสร้าง HTML ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อย จากนั้นนะครับให้ทำการทดสอบนะครับ โดยการพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ Hello แล้วกดปุ่มบันทึกก่อน เสร็จแล้วให้ deploy เป็นเว็บแอปครับ คลิก แล้วก็ทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ คลิกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วมาเลือกฟันเฟือง เลือกเป็นเว็บแอปครับ เปลี่ยนฉันเท่านั้นเป็นทุกคนครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาทำการทดสอบแล้วก็ ทดสอบการนำไปใช้งานครับ แล้วก็กดลิงก์ทดสอบได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้หน้าเว็บแอปขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้หน้าเว็บแอปขึ้นมาแล้วนะต่อไปเราจะให้ ChatGPT ช่วยสร้างฟอร์มสร้างนั่นนี่ให้เราเพื่อเอาโค้ดมาใส่นะครับ ให้สามารถบันทึกข้อมูลลงชีตได้ เราก็มาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามนะครับ ลองถามแบบภาษาไทยง่ายๆเลยนี่แหละนะครับ ขอคำสั่ง นะครับ ในการสร้างฟอร์ม นะครับ ขอคำสั่งในการสร้างฟอร์มด้วย องค์ประกอบ นะครับ มีชื่อ นะครับ องค์ประกอบมีชื่อมีอีเมลอย่างเงี้ยนะครับ มีข้อความ และข้อความนะครับ จากนั้นนะครับ ให้อ่าน นะครับ ให้อ่านองค์ประกอบเนี้ยนะครับ ในฟอร์มเนี้ยนะให้อ่านองค์ประกอบ ทั้งหมดนะฮะทั้งหมด เมื่อ ผู้ใช้นะครับ เมื่อผู้ ใช้คลิกปุ่มส่ง นะครับ จากนั้น นะครับ จากนั้น ให้นะครับส่งค่า แบบฟอร์มเนี้ยนะครับ ให้ส่งค่าแบบฟอร์ม ให้ส่งค่าแบบฟอร์ม ไปยัง Google Sheet ไปยัง Google Sheet นะครับ โดยใช้ คำสั่งที่ชื่อว่า Google นะครับ .script .run นี่คือความต้องการของเรานะครับ โดยให้ ChatGPT เนี่ยทำการสร้างฟอร์มนะครับ มี element หรือว่ามี input มีชื่อใส่ชื่อใส่อีเมลใส่ข้อความเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้มันมีการอ่านข้อความทั้งหมดเมื่อมีการกดปุ่ม submit หรือว่าปุ่มส่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ส่งฟอร์มไปยัง Google Sheet โดยใช้คำสั่ง google.script.run นี่คือคำสั่งคำถามของเรานะครับ เดี๋ยวเราให้ ChatGPT สร้างให้เราครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่งคำถามไป นะครับ มันก็จะเริ่มทบทวนคำถามเราแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มแนะนำเรานะครับ จะแนะนำว่าคุณต้องใช้อะไรยังไงนะครับ คุณจะต้องสร้าง HTML และ JavaScript แล้วก็เริ่มจะนะครับอธิบายว่าฟอร์ม เป็นหลักสำหรับการสร้างฟอร์ม Input ต่างๆเนาะนะครับ Input ของเราก็คือชื่ออีเมลข้อความนะครับเป็นตัวอย่างนะครับโอเคนะครับ เริ่มแล้วครับนี่เริ่มสร้างนะฟอร์มให้เราแล้วนี่นะครับดูสินะครับนะ email message submit มาแล้วนะครับ name email message submit นะครับจากนั้นก็จะแนะนำในเรื่องของ JavaScript นะครับเดี๋ยวเราจะเอาคำสั่งแต่ละส่วนเนี่ยไปใส่ในสคริปต์ของเรานะครับโอเคนะครับ ขณะที่นะครับมันกำลังแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม Copy ตรงนี้ไว้ปึ้งโอเคนะครับ เดี๋ยวเอามาวางก่อนก็ได้นะครับ ก็เอามาวางแทน hello นี่แหละนะครับhello อาจจะเปลี่ยนเป็น form นะครับเปลี่ยนเป็นคำว่า form นะครับ form ส่งข้อมูลก็กด enter ลงมาแล้วก็วางโค้ดลงไปเนาะนะครับคำว่าฟอร์มส่งข้อมูลนี้อาจจะใส่นะครับแท็กเข้าไปหน่อยเนาะให้มันตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ h 1นะแล้วก็ slash h 1โอเค กดบันทึกครับ นี่กดบันทึกเอาฟอร์มมาวางก่อน แล้วลอง refresh หน้าฟอร์มดูครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันเขียนฟอร์มให้เราออกมาได้หน้าตาฟอร์มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูต่ออธิบายเราไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่มาดูต่อเมื่อสร้างฟอร์มเสร็จนะครับ คุณสามารถใช้ฟอร์มนี้โอเคนะครับอ๋อเมื่อกี้น่าจะนะครับ น่าจะที่ผมไม่เปิดหน้านี้ไว้ต่อ มันเลยไม่ทำต่อให้นะครับสำหรับ JavaScript คุณสามารถใช้ฟังก์ชัน add listener นะครับเนี่ยจริงๆ มันจะต้องเขียนโค้ดให้เราต่อนะครับเดี๋ยวผมว่าคำสั่งเดิมมาถามส่วนที่เหลือก็ได้นะครับคำสั่งอ่านองค์ประกอบโอเคนะครับจริงๆ เรารอให้มันตอบให้เราหมดนะครับพอดีผมไปขัดจังหวะมันนะครับ อ่านองค์ประกอบทั้งหมดลองดูซินะครับดูซิว่ามันจะเขียนคำสั่งให้เรายังไงนะครับมันก็มาอ่านต่อเนาะบอกว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับเราก็มาดูว่ามันจะทำต่อให้เรายังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ฟอร์มแล้วนะครับมันก็จะเริ่มอธิบายโจทย์เราแล้วนะครับเนี่ยจะเขียนลงชีตจะทำยังไงนี่นะครับ write to sheet นะครับจะต้องมีการเขียนฟังก์ชันฝั่งใน App Script นะครับเขียนแบบนี้นะจากนั้นคุณสามารถเรียกฟังก์ชันนี้โดยใช้ google.script.run นะครับ เดี๋ยวเราลอง เอาข้อมูลนี้นะครับไปทำตามคำแนะนำของเขาดูซิมันจะสำเร็จไหมนะครับ นะครับนี่มีการ สร้างตัวแปรใน JavaScript ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เนี่ย chatGPT กำลังเขียนโค้ดให้เรา ซึ่งการเขียนโค้ดเนี่ยมันก็มีหลายแบบ นะครับ คือเขียนแบบไหนก็ได้ที่มันสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างนะครับกับจากที่เคยเขียนมานะครับ แต่มันก็น่าจะใช้งานได้เหมือนกันแหละนะครับ เพราะว่านะครับการเขียนสคริปต์มันเขียนได้หลายแบบนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เขาเขียนมาให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ Copy ไปวางนะครับเนี่ยฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะ Copy นะครับ แล้วก็ เอามาไว้ที่ code.gs นะครับ ฟังก์ชันนี้ นะครับเป็นการเขียนข้อมูลลงไปที่ชีตนะครับ ก็จะเป็น sheet active sheet append นะครับ แล้วก็เอา data name data email data message นะครับ เขียนลงไป ในฝั่งนี้นะครับ มันก็จะต้องเป็นการเขียนสคริปต์นะครับ เขียนสคริปต์ให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ copy code มานะครับ copy code มา ซึ่งโค้ดนี้นะครับ มันจะต้องนะครับอยู่ภายใต้สคริปต์ นะครับ อยู่ภายใต้สคริปต์แบบนี้นะครับ script slash script แบบนี้ โอเคนะครับ กด enter แล้วเราก็ Ctrl V ลงไปนะครับวางลงไปนะครับ มันก็จะเป็นการอ่านข้อมูลนะครับจากฟอร์ม document get element นะครับ submit form submit form by id submit form ฟอร์มตัวนี้ยังไม่มี id เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปนิดนึง id ก็คือ submit อ๋อเนี่ยมันมาอ่านตรงนี้แล้วนะครับ by id submit button นะครับ ตรงนี้ นะครับ ต้องเอา id นะครับ ต้องเอา id ของฟอร์มมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ โทษที ขออนุญาตตัดเลยนะครับ แล้วก็เอา id มาใส่ตรงนี้ id เท่ากับ submit button นะฮะ เรามาปรับโค้ดเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ add event listener เมื่อมีการคลิกนะครับ ให้มารันฟังก์ชันนี้นะครับ form document get element by id form ตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ก็ต้องมี id เป็น form เหมือนกันเนาะเอาชื่อนี้มาใส่ นี่นะครับ จากนั้น data นะครับ name form element email message google script run write to sheet data โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดปุ่มบันทึก นะครับ บันทึก เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ แต่ตามคำสั่งนี้นะครับอ๋อต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับให้ กลับมาที่ code.gs ก่อนแล้วก็กดเรียกใช้ครับ กดเรียกใช้ กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ครับ กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ คลิกเลือกอีเมลนะครับ กดขั้นสูง ไปที่ chatGPT ไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดปุ่มอนุญาตครับ นี่กดปุ่มอนุญาต เรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แต่ตัวหนึ่งที่ผมจะเห็นนะครับว่ามันจะต้อง error แน่นอนก็คือ นะครับ เมื่อนะครับ มีการกดปุ่ม App Script ตัวนี้นะครับ มันน่าจะต้องเพิ่มคำสั่งนี้เข้าไปครับ ก็คือคำว่า event นะครับ เพื่อไม่ให้หน้ามันเขาเรียกมันเป็นหน้าขาวนะครับ พิมพ์คำว่า event ลงไปก่อนนะครับ dot prevent นะครับ prevent แล้วก็ default นะครับ แบบนี้นะครับคำสั่งนี้จะป้องกันไม่ให้หน้าเว็บของเรามันเป็นหน้าขาว นะครับ กดบันทึกดูครับ กดบันทึกดู โอเคนะครับ แล้วมาลอง refresh ดูนะครับ ว่ามันจะบันทึกนะตามคำสั่งที่มันเขียนไว้ให้เราได้ไหมนะครับ ผมก็จะลองกรอกชื่อลงไปเนาะอภิวัฒน์อีเมลนะครับ message นะครับ ทดสอบการใช้นะครับ คำสั่ง จาก Chat GPT โอเคนะครับ กดปุ่ม submit เลยนะครับ นี่นะครับ พอกด submit เสร็จเราจะมาดูผลลัพธ์กันที่ Google Sheet กันครับ นี่เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับ ชื่ออีเมลนะครับ message ไหมครับ นี่นะครับ บันทึกข้อมูลลงได้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ารูปแบบการเขียนคำสั่งนะครับ ก็จะนะครับมีได้หลายแบบนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็ นะเขาก็แนะนำวิธีการของเราได้นะครับ ก็คือสร้างฟอร์มนะครับ ใช้คำสั่ง google.script.run ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็ให้เขียนข้อมูลลงชีตได้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ไปลองดูนะครับ เพราะว่า ในการถามแต่ละครั้งนี่นะครับ มันจะตอบไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีรูปแบบการเขียนเนี่ย มีหลายแบบมากนะครับ บางครั้งก็ตอบแบบนี้ บางครั้งก็ตอบอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ลองเอามานะครับ ฝึกหรือว่าลองให้มันช่วยดู ก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะเขียนโค้ดได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ